นี่ฮาวนะคะทุกคนวันนี้เปน่าจะพาทุกคนมาพบกับอาแปะนั่นเองนะคะ ในเกมที่มีชื่อว่า Caishen wins เป็นเกมสล็อตของค่าย PG เกมนี้ก็จะมีการซื้อฟีเจอร์นะคะ เราก็จะ bet อยู่ที่ หก บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการซื้อฟีเจอร์ก็ สามร้อย บาท เริ่มได้เลยค่ะ ก็จะมี scatter บอกจำนวนรอบหมุนแล้วก่อนเนาะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้รอบหมุนฟรีเท่าไหร่ตัวคูณเท่าไหร่ค่ะอ่ารอบหมุนฟรีแปดนะคะ ตัวคูณแปดนะคะ เขาจะมีให้เราเล่นพนันว่าเราจะเล่นการหมุนฟรีหรือตัวคูณฟรีก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ จะหยุดให้เราที่เพิ่มไหมคะอ่าเพิ่มนะคะเป็นคูณสิบค่ะ แต่ถ้าเราเล่นพนันแล้วหมุนไม่โดนอะไรเลย ก็คือเราก็จะเสียการซื้อฟีเจอร์ไปฟรีๆสามร้อยบาทเลยนะคะทุกคนก็ต้องเสี่ยงนะคะไปค่ะอ่าตัว A มาแล้วค่ะทุกคนคูณสิบนะคะสิบแปดบาทค่ะ มาแล้วค่ะซองแดงของอาแปะนะคะ ตอนนี้เก้าสิบหกบาทค่ะทุกคนรางวัลใหญ่จะออกให้เราไหมอ่ะสองร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะทุกคนไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อีกสี่รอบหมุนค่ะ รางวัลก้อนโตออกแล้วจ้า สุดยอดเลยนะคะเสียเสียค่ะ รางวัลเมกาออกแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะยังไม่หยุดสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับเสียเสียครับ เราก็มารับแตะเอียของอาแปะกันเลยนะคะ ตอนนี้เหลืออีกสามรอบหมุนค่ะทุกคนไปต่อได้เลยนะคะอ่ายังไม่มีอะไรอีกหนึ่งรอบคูณสิบนะคะทุกคนมาไหมอ่ารอบสุดท้ายนะคะ จะแตกไหมอ่าไม่มีอะไรนะคะ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยซื้อฟีเจอร์ไปที่สามร้อยเงินรางวัลรวมสี่ร้อยสองบาทค่ะกำไรค่ะทุกคน เราก็พักการซื้อฟีเจอร์ไว้ที่รอบแรกซึ่งก็กำไรแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา bet ที่สี่บาท แต่เราจะหมุน auto เอานะทุกคนอ่ะหมุนสักสิบรอบแล้วกันนะคะ ตอนนี้รอบที่หนึ่งค่ะ มีอะไรไหมเอ่ย ถ้าเราซื้ออัตโนมัติเขาก็ไม่ได้มีการหมุนคูณให้นะคะ แบบซื้อฟีเจอร์นะอ่ะมาแล้วค่ะแปดบาทค่ะทุกคนอีกหกรอบหมุนนะคะ เท่ากับเราลงทุนไปสี่สิบบาทนะคะอ่ะมาจากประทัดนะคะ ไปต่อค่ะ อีกห้ารอบของเรานะคะ bet น้อยนะคะตอนนี้นะคะสิบรอบนะคะ อีกสองรอบหมุนของเราค่ะไปค่ะอ่าชนะตัว J นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ และการหมุนรอบสุดท้ายของเรานะคะ อ่ะก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็กำไรขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนก็จะมาเล่นให้ดูนะคะ ว่าซื้อฟีเจอร์ครั้งแรกเราก็แตกเลยนะคะ แต่เราจะไม่หมุนต่อแล้วนะ เพราะว่าเราก็จะไม่โลภมากนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกับเปหน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เซี่ยเซี่ยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ